รีส์หยดฝนกลิ่นสนิม อี พี ที่สี่แล้วใช่ไหมคะทางทีวี
ใช่ค่ะ on อี พี ที่สี่ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ feedback
ก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีมากเลยค่ะ ก็เอ่อถ้าเห็นใน X ก็คือเราขึ้นเทรนด์ทุกวันเลยทุกครั้งที่ที่ on air เนาะแล้วก็รวมถึงก็ดีใจตรงที่มีทั้งคนที่เป็นนอกด้อม แล้วก็เป็นกระแสของคนที่เป็นเอ่อแฟนคลับของยูริ ก็ให้การตอบรับที่ดีค่ะ ดีเลย
feedback เป็นยังไงบ้างที่เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างที่เขาพูดถึง
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ feedback เรื่องว่าเป็นยูริของเราเป็นยูริแนวใหม่อะค่ะ เป็นสืบสวนสอบสวน ก็เลยจะให้ได้รับความสนใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ เรื่องคดีมันมีทั้งเรื่องเรื่องของคดีใช่ไหมคะ เรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องขององค์ประกอบโดยรวมของความเป็น จี แอล ผสมลงไปด้วยก็เลยได้รับความสนใจมากๆค่ะ
อ่า
ค่ะ
feedback พอเราฟังแล้วเป็นไงหายเหนื่อยเลยไหมคะคุณปอย
โอ้หายเหนื่อยเลยค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทีมงานหลายๆคนรู้เอ่อไม่แม้กระทั่งไม่ใช่แค่ปอยเอง ตั้งแต่เอ่อทีมเขียนบท ตั้งแต่ทีมเอ่อทีมสร้างอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เพราะว่ามีวิดีโอที่ออกไปอะไร behind the scene อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็คือทุกคนแบบตั้งใจมากแล้วก็ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจต้องถามน้องๆได้เลยว่าเราถ่ายกันแบบด้วยความที่เป็นซีนฆาตกรรมอะค่ะเราถ่ายกลางคืน เราจะมีซีนกลางคืนเยอะมากแบบบางทีนัดเย็นเลิกหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พอได้รับ feedback แบบนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
เรื่องมันจะ peak ขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
แน่นอนค่ะเรื่องจะ peak ขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อด้วยความที่เป็นนิยายนะคะ เราก็จะมีแฟนนิยายประมาณนึงแต่ว่าคราวนี้ต้องตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเนี่ยตั้งแต่ที่ทาง ที วี Thunder ได้ได้ได้หยิบเรื่องนี้มานะคะ ต้องขอบคุณทาง ที วี Thunder ที่ที่หยิบเรื่องนี้มาเพราะน่าสนใจมาก แล้วก็เรากับทีมได้มีการมาเหมือนเขย่าใหม่ เพื่อให้แฟนนิยายเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ยเราเราได้ดูอะไรที่ใหม่ขึ้น แต่ว่ายังเป็นเส้นเรื่องเดิมอะค่ะได้มีการเซอร์ไพรส์มากขึ้น
มีหักมุมมีหลอกคนดูเยอะเพิ่มมากขึ้นไหมครับพี่ปอย
เยอะค่ะ
แสดงว่าเดาทางไม่ได้เลย
เยอะเยอะ ใช่ ก็คือโจทย์ของเราเราก็ไม่อยากให้คนดูนี่อ่านนิยายมาแล้วแล้วแบบอ๋ออันนี้นี่เอง อันนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่มันยังมีอยู่นะคะ เราเราก็จะไม่หักหลังแฟนนิยายโดยการที่แบบว่า
ไม่มีเลยเออ
มาจากไหนเนี่ยอะไรเงี้ย อย่างเช่น detail น้อยๆเล็กๆน้อยๆก็คือแมวของรันจริงๆต้องเป็นต้องเป็นแมวของรันแล้วก็สลับมาเป็นแมวของตุลแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการที่จะเปลี่ยนจากนิยายให้มันกลมกล่อมมากยิ่ง
ค่ะ
เป็นซีรีส์อะค่ะมาเป็นรูปแบบซีรีส์
ขึ้นนะคะ อืม มันมันต้องแบบต้องหาจุดตรงกลางไงบ้างที่ให้คนอ่านนิยายก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ ก็อย่างเมื่อกี้ที่ที่เล่าไปแล้วนิดนึงอะนะคะว่าเราก็เราก็ต้องหาจุดตรงกลางก็คือหนึ่งคือซีนที่ ที่แฟนนิยายรอก็ต้องมีอยู่
อ่า
อ่าแฟนแฟนนิยายอยากเห็นซีนนี้อะไรเงี้ยเราก็ยังคงไว้อยู่ค่ะ แล้วก็เส้นเรื่องหลักก็ยังมีอยู่ แต่คราวนี้เราแค่เหมือนเราเห็นจุดหมายแล้ว เราเห็นจุดพล็อตแล้ว แต่ว่าเราแค่มาเขย่าใหม่ ให้คนดูรู้สึกว่าอ้าวทำไมเลี้ยวไปทางนี้ก่อนล่ะทำไมเลี้ยวไปทางนี้ก่อนค่ะ เพื่อจะได้ได้อรรถรสมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปรับรวมถึงตัว
อ่าลิน
character น้องๆด้วย
อ่า
จากจากในนิยายอาจจะเป็นแบบนึง แล้วก็เรามีการเวิร์กช็อปพูดคุยกับน้องๆ เราก็มาปรับ ให้น้องๆเป็นแบบนี้ เป็นจิวในแบบที่เป็นมีนา เป็นเมย์ในแบบที่เป็นหลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลินเป็นไงบ้าง
ค่ะ
feedback ละครเรื่องซีรีส์เรื่องนี้
ก็ดีค่ะ ถือว่าออกมาดีเลยจากคนที่ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ปอยด้วยนะคะ ที่ <laughs> คอยกำกับอยู่ด้วยทุกฉากเลย ก็คือทำให้หนูไม่เหงาเวลาที่ต้องไปแสดงในฉากค่ะ
ได้ดั่งใจไหมพอเราเล่นออกมาให้คะแนนตัวเองหน่อยเร็ว
หนูก็ให้คะแนนตัวเองประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันค่ะ
โอ้
อาจอาจจะมีหักหรือ
โอ้โหทำไมพ่วงกับร้องโอ้
ทำไมให้เยอะไป
ไม่ดีกว่านั้นดีกว่านั้นดีกว่านั้น
หักไปเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเออถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อาจจะทำให้มันได้ดีกว่านี้ แต่ณเวลาตอนนั้นคือเวลาเข้าฉากพี่ปอยก็จะบอกหนูตลอดว่าแบบอย่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยังตื่นเต้นอยู่ตลอด
มันยากไหมคะกับบทบาทที่หลินได้รับอะไร
อีกสามคะแนน
คือต้องขอบคุณบทด้วยที่มันค่อนข้างเข้ากับปากเรา แบบรับบทเป็นคนขี้เมามอย
เออ
เอาคือ อีกสามคะแนนที่หายไปอ่ะมันตต้องมันคืออะไรอะคะที่มันขาดหายสำหรับเรา
สำหรับหลินน่าจะเป็นเรื่องการเว้นวรรคเรื่องคำพูดค่ะ เพราะว่าเราอาจจะเล่นเร็วไปด้วยความตื่นเต้น แล้วก็จะมีเรื่องของสีหน้า แล้วก็ท่าทางอาการแบบบางทีหนูก็ไม่รู้จะเอามือไปวางไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
พอเราต้องเล่นคู่กับมีนาแล้วเขาแบบว่าชั้นเชิงการแสดงเขาโอ้โหระดับดาวอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่าอย่าพูดอย่างนั้น <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น
ยังไงบ้างพอได้ประกบคู่กับเขา
ก็ดีก็ดีค่ะที่เป็นมีนา เพราะว่าเป็นเพื่อนกันด้วย ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
อ่า
ต้องเขินต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนยากเหมือนกัน
แล้วสิ
อะไรอย่างนั้นกันแล้ว
เพราะในเรื่องต้องเขิน
อ๋อมีนาล่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อ
feedback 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 เรื่องนี้
ก็ดีค่ะ
feedback
หนูพูดตามตรงเลยว่าหนูกดดันมาก พี่ปอยก็น่าจะรู้
อืม
ทั้งตอนทำงานด้วยหนูก็กดดันแล้วก็เครียดเกินไป เหมือนแบบพยายามจะตั้งใจเกินไป แล้วบางที <coughs> บางทีมันก็
อืม
ออกมาแบบไม่ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบจนถ่ายเสร็จอะหนูก็ยังเป็นกังวลอยู่ตลอดอะไรเงี้ย จนกระทั่งวันที่มันออนจริงอะ พอแบบอ่ะมันก็มีคำชมอะไร คือแค่ไม่โดนด่าหนูโล่งแล้ว
อ้าว
จบ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าน้องสองคนเขาตั้งใจกันมาก
แล้วกัน
บางทีตั้งใจมากเกิน เราต้องบอกว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น จริง ๆ เป็นเรื่องที่ดีอะนะคะ แต่ว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็อยากให้มันแบบโฟลว์ไป
อ่ะ
ว่าแบบไม่เป็นไรหรอกก็เธอเล่นในแบบของเธอเลยแล้วควรลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคมีของเราสองคนแล้วเรามองไงบ้างพี่นา
เออ
เคมีกับหลินเป็นไงบ้าง
มันกล้ามแบบคำว่าเพื่อน
โอ้
คือ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งต้องมาร่วมงานกับหลินในแบบที่เล่นเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้ว่าได้เล่นแล้วก็คือเริ่มเลย
อืม
เออ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูเขาจะดูแล้วเขาจะชอบไหมหรือรู้สึกว่ามันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พอมันออนมาก็มีมีคนที่เขาชอบก็รู้สึกขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจ
อืม
อืม
มีมีไปติวกันสองคนไหมคะอะไรเงี้ยเพิ่มบทเพิ่มอะไร
มีติวสามคนนะคะ
ไม่มีค่ะ
มีติวสามคน
เอาสามคน
มีติวสามคน
ต้องมีพี่ปอยด้วยตลอด
ปิดห้องเลยค่ะล็อกห้องติวสามคน
วันนั้นคือวันที่เวิร์กช็อปก็คือเชิญชวนน้องๆมาแล้วก็ล็อกล็อกประตูไม่ให้ใครเข้าเลยค่ะ
อ่า เป็นไงเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ตอนนั้นก็กดดันค่ะ
อ่า
แบบอุ้ย มีพี่ปอยเข้ามาด้วยไปต่อไม่ถูกเลยเพราะว่าต้องใส่ feeling
กลัวพี่ปอยหรือกลัวบอสคะ
ทั้งคู่
โอ้ย
เราเป็นไงบ้างเรามองเคมีเรากับมีนาเป็นยังไงบ้างคะ
คือจากตอนนี้ที่ดูที่เห็นที่ดูจาก อี พี ที่ออกมาหลินว่าก็ก็โอเคค่ะดูไม่ได้แบบเกรงจนเกินไปแต่ว่าก็ต้องรอดู อี พี อื่นๆด้วยเพราะว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย
เหมือนตอนเนี้ยมันยังไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่
ๆใช่
เพราะว่าเหมือนหนูอะจะเข้าไปอยู่ฝ่ายเดียวฝ่ายเขายังยังไม่เล่นด้วย
อืม
อ่าเล่นตัวอยู่
แต่ก็ต้องให้คนดูอ่ะรอติดตามไปเรื่อยๆว่าแบบมันจะไปจบลงตรงไหน
ใช
แต่ก็จะมีฟินๆให้ดูใช่ไหมคะ
่
มีไหม
ไม่รู้พี่จะฟินกันหรือเปล่า
อ่ะ
อ่ะ
แฟนคลับคาดหวังได้ไหมแฟนคลับคาดหวังกับพวกเราได้ไหม
แฟนคลับเขาคาดหวังกับตัวจิวเมย์ค่ะเพราะว่าเขารู้ว่านอกจอพวกหนูตีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ฝากด้วยสำหรับ อี พี ในวันนี้
แต่แต่ซีนฟินๆก็มีอ่ะต้อง
เอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
บอกงี้
อ่าผู้กำกับ
อ
มี
เอ่อผู้
มี
ฟินนี่ฟินขนาดไหนครับ
กำกับเป็นไง
มี
อยากรู้ว่าความฟิน
มีเลยค่ะมีมีค่ะมีก็
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตอะค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะเล่นซีนนั้นให้เราดูด้วย
เอ
<laughs>
เป็นการเซอร์ไพรส์สุด
อ แม่อย่าคาดหวังแม่
ผู้กำกับการันตีแล้วว่ามีฟินแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะก็เห็นเห็นเขาพูดเนี้ยเขาชอบเวลาออกสื่อเขาจะบอกว่าเขาแบบทำไม่ได้นู่นนี่นั่นนะแต่พอจริงๆพอแบบว่าโอเคตั้งสติทำปุ๊บ
สำหรับคู่นี้
take เดียว take เดียว
อ่า
คือทั้งทั้งทั้งสองคนนี้ด้วยแล้วก็ทั้งอิงฟ้าชาลอตด้วยเขาก็จะแบบ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรามีการเตรียมตั้งแต่เวิร์กช็อปกันเยอะประมาณพอสมควร
อ่ะพี่ปอยฝากหน่อยค่ะอี
ค่ะ
พี ที่เหลือติดตาม
ก็ อี พี ที่เหลือก็เข้มข้นแน่นอนค่ะก็ต้องต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยเรามีการร่วมตั้งแต่สี่ยักษ์ใหญ่เลยนะคะตั้งแต่ ที วี Thunder นะคะที่หยิบเรื่องนี้มาใช่ไหมคะแล้วก็มีทาง เอ็ม จี ไอ ที่ให้น้องๆมาเล่นนะคะแล้วก็ ทางไอฉีอี้แล้วก็ช่องวันนะนะคะคราวนี้ด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ประมาณนี้เนี่ยเราเรามีความตั้งใจแล้วก็มีความ ใส่ใจทุกอย่างถ้าถ้าแฟนๆได้ดูเราแม้ detail อะไรบางอย่างเราก็ใส่ไปหมดมีความหมายหมด
มีคนจับโป๊ detail คุณแล้วนะเห็นยัง
จริงเหรอ
โอ้ยใน TikTok อ่ะ
จริงเหรอ
อันไหน
เออ
คือบางทีแบบที่น้องแซวเพราะว่าบางทีตัวละครเล่นกินกินน้ำนี้กินน้ำนี้ก็มีเหตุมีมีเหตุผลหมดพอใส่หมดทุกอย่างมีเหตุผลหมดทุกอย่างเป็น
อ๋อ
detail อะนะคะโอเคถึงไหนแล้วเนี่ย
เรื่อง detail
โอเค <laughs> โอเคค่ะก็ตอนวันนี้ก็จะฉาย อี พี ห้าให้ดูนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เหลืออีกห้าอีกห้า อี พี ซึ่ง ในเรื่องของเส้นเรื่องหลักเนี่ยเราเข้มข้นแน่นอน แล้วก็มีการหักมุมจบ มีการหักมุมหักมุมไม่ใช่จะหักมุมจบ มีการหักมุมให้คนดูว้าวแน่นอนค่ะแล้วรวมถึงซีนฟินๆของน้องทั้งสองคน และซีนฟินๆของอิงฟ้าชาลอตค่ะ ต้องติดตามค่ะ มีแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ insert ก่อน
ะ
ะ
นะคะ insert นะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง